โชคดียังมีลมหายใจให้เรามาทักทายกัน สูดลมเบาๆช้าๆเข้าไปในร่างกาย เข้าไปในปอดเข้าไปใน ทุกส่วนของร่างกาย กลั้นไว้กลั้นไว้เพื่อให้สติและจิตเข้าไปดูไปรู้ไปเห็น สักระยะจนทนไม่ไหวก็ค่อยปล่อยให้ลมออกโดยธรรมชาตินะคะ บางทียังไม่ทันได้ปล่อยได้เป่าหรือได้ดันลมออกมันก็หมดพอดีเลย ขณะที่เราสูดเข้าไปนี่นะ ขมแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดเข้าไปสูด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 ให้เต็มร่างกาย กลั้นไว้สติและจิตเข้าไปสังเกตสักเล็กน้อยสังเกตดีๆสังเกตมากๆก็ได้ จากนั้นลมมันจะหมดเองนี่แหละ การนำลมเข้า นะ ก็คือเป็นหน้าที่ของจมูกนั่นแหละมีหน้าที่สูดลมนะคะมีหน้าที่สูดลมปล่อยลม ผู้ที่ไปตามดูก็คือจิตและสติ ไปตามดูความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวของลม ไปสังเกตว่ามันมีเวทนาอะไรเกิดขึ้นในร่างกาย ไปดูว่ามันมีความรู้สึกอะไรที่จิตใจตรงนี้นะมันเป็นการเป็นภาคปฏิบัติเลย เป็นธรรมะภาคปฏิบัตินั่นเอง จะไม่ให้ได้จิตคิดอะไรเลยนะคะสูดลมแล้วก็จิตก็อยู่กับลมนั่นเลยที่เข้าไป นะลมเข้าไปตรงไหนจิตและสติตามไปดูตามไปสำรวจ นะคะเหมือนเป็นเงาซึ่งกันและกันนะ จิตและสติตามเป็นเงาซึ่งกันและกันกับลมนะคะเพราะว่าลมไปที่ไหนจะมีความรู้สึกที่นั่น ลมเป็นสิ่งมีชีวิต นะเราไปที่ไหนเราก็จะรู้สึกเลยถ้าเราไม่รู้สึกนี่แสดงว่าตรงนั้นสติอ่อนจิตอ่อนหรือว่า ธาตุดินน้ำลมไฟตรงนั้นมันพิกลพิการไปแล้วมันไม่รู้สึก มันอาจจะแบ่งตัวผิดเซลล์ผิดเป็นเนื้อร้ายเนื้อมะเร็งเนื้ออะไร ก็เข้าไปอยู่ตรงนั้นนานๆหน่อย จิตและสติไปจ้องไปเพ่งตรงนั้นนานๆนานหน่อยที่มันไม่มีลมที่ไม่เห็นลมที่ไม่เห็นเวทนาไม่เห็นความรู้สึก ให้ไปดูตรงนั้นนานๆเลย เพื่อที่จะ สังเกตดูว่าเวลาลมเข้าไปตรงนั้นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เพราะว่าลมนี่เป็นความร้อนยิ่งกว่าปรมาณู เราสัมผัสไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาละเอียดมาก ที่ว่าปรมาณูนั่นนะแต่เราจะรู้สึกถึงความร้อน ความเปลี่ยนแปลง นะอาจจะเป็นความมึนความชาความบีบคั้น มันจะรู้สึกจากเวทนาตรงนี้ ลมไปที่ไหนเนี่ยมันจะรู้สึกเลย จะรู้สึกทั้งทุกเวทนาสุขเวทนาหรืออทุกขมสุขก็เป็นความรู้สึกเป็นเวทนา สิ่งนี้แหละที่พระพุทธองค์ให้เราไปสังเกต ไปสำรวจ ไปสแกน ไปเอ็กซเรย์เพื่อที่จะนำสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ออกจากร่างกายและจิตใจนั่นเอง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้ทุกข์ สิ่งที่เป็นอนุสัยกิเลสนี่ก็จะพาให้เราไปเกิด เดี๋ยวเกิดทุกข์ เดี๋ยวเกิดสุข เดี๋ยวเกิดความพอใจไม่พอใจ เดี๋ยวเข้าทุกขติภูมิ เดี๋ยวไปสุคติภูมินะขึ้นลงขึ้นลงไม่เที่ยงนั่นเอง พอจิตไม่เที่ยงแล้วก็นั่นคือทุกข์ ความเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งหลายทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงนั่นคือทุกข์ พระพุทธองค์ก็สอนไว้ เรามาพิสูจน์ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆว่าความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามันจึงทุกข์อยู่ตลอดเวลา ถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงมันนิ่งอยู่มันแน่วแน่มันไม่มีมาไม่มีไป อยู่ตรงนั้นอยู่อย่างสงบสันติโล่งว่างสว่างใส มีพลังงานบริสุทธิ์อยู่ตรงนั้นมันก็จะไม่ทุกข์ เป็นสภาวะนิพพานนั่นเอง เป็นสภาวะจิตว่างนั่นเอง ที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข แต่จะอยู่อย่างนั้นแบบอิสระ อยู่แบบอิสระ นะ ช่วงที่เรายังมีความเปลี่ยนแปลงในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ตรงนี้ เราอาศัยลมหายใจนะคะ สูดเข้ากลั้นไว้ปล่อยออกอยู่ตลอดเวลา สูดเข้าเบาๆยาวๆลึกๆอยู่ตลอดเวลา ส่วนออกเนี่ยมันจะออกเองเลย ไม่ต้องเป่าไม่ต้องปล่อยมันก็ออกมา มันทนไม่ไหวนั่นเอง ลมหายใจมันก็ไม่เที่ยงหรอกนะคะ เข้าไปในร่างกายแล้วมันก็จะ ออกมาอยู่ดี อันนี้ก็คือความไม่เที่ยงของกายในกายนั่นเอง ความไม่เที่ยงความเป็นไตรลักษณ์ ลมหายใจเราจะใช้ช่วงมีชีวิต เราจะทำให้ชีวิตมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ มีศักยภาพ เพราะลมหายใจ ผู้ที่อยู่แบบไม่เห็นลมหายใจ ไม่เห็นเวทนา ไม่สังเกตจิต ไม่สังเกตใจตนเอง คนนั้นจะอยู่แบบทุกข์ จะอยู่แบบขุ่นมัว จะอยู่แบบเศร้าโศก จิตมีธุลี จิตมีความคิดจิตตสังขารมากมาย จิตฟุ้งซ่าน นะ ผู้ที่ไม่เห็นลมนี่นะ ถ้าไม่เห็นลมไม่อยู่กับลมนี่นะ จิตหงุดหงิด จิตโกรธ ขัดเคือง จิตผิดหวังเศร้าสร้อยตลอดเวลา จิตคิดถึงคนอื่นตลอดเวลา ไม่เห็นตนเอง ไม่เห็นกิเลสตนเอง ไปเห็นกิเลสคนอื่น ไปเห็นความดีคนอื่น ไม่รักตัวเอง ไปเห็นแต่ความดีคนอื่น ไม่รักตัวเอง การไปเห็นความดีคนอื่นมันจะทำให้ ต้องการคนนั้นมาอยู่กับเราต้องการคนนี้มาอยู่กับเราเพราะว่าเห็นความดีเขาแต่ความดีตนเองไม่เห็นเลยอันนี้ก็ทุกข์นะ เพราะว่าคนที่เราไปเห็นคุณงามความดีเขาก็ไม่ได้มาปรารถนาทำอะไรกับเราหรือว่าให้ความช่วยเหลือนะ แต่จิตใจเราไปแบกเขานั่นเองไปยึดมั่นไปแบกไปคาดหวังไปอยากได้นั่นเอง อันนี้ก็ทุกข์นะ ฉะนั้นจงมาเห็น อะไรอะไรของเราข้างในนี่คือยิ่งความไม่ดีนะต้องยิ่งเห็นตึ้งยิ่งดูยิ่งจัดการนะ เอาความไม่ดีของเราออกให้หมดเลยอย่าให้มันหลงเหลืออยู่ในจิตในใจ อย่าให้เป็นฝุ่นธุลี ทำให้จิตมันสะอาดปราศจากธุลีนั่นเองปราศจากเชื้อโรคเชื้อรา ปราศจากความคิดจิตตะสงสารสังขาร ทำให้จิตไม่หวั่นไหวในเรื่องชมเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องชอบเรื่องชังทั้งหลาย ทำให้จิตตั้งมั่นแน่วแน่ด้วยการสูดลม เข้าไปข้างในเบาๆยาวๆลึกๆกลั้นไว้ก่อนให้จิตและสติ ไปรวมกันอยู่ข้างในเนี่ยเป็นการฝึกนิสัยของจิตและสตินั่นเอง พระพุทธองค์ให้ตามลมเข้าไปเพราะว่าลมเป็นน้ำลุ เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่เราสัมผัสได้ ทำให้เราเห็นเป็นรูปธรรมนั่นเองลมหายใจนี่แหละเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ที่ทำให้เราได้ตัดภพตัดชาติก็เพราะลมหายใจ ทำให้เราได้กำจัด บาปอกุศลกิเลสสังขาร รักษาโรค ของเราก็เพราะลมหายใจนะ ถ้าไม่มีลมหายใจหรือไม่ใส่ใจเขานี่นะมันก็จะไม่รักษาอะไรได้เลย ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากลมหายใจ พอเราไม่เห็นลมหายใจไม่มีสติกับลมหายใจ จิตใต้สำนึกที่มันเป็นจิตที่มันเป็นจิตสังขารจิตบาปอกุศลหรือว่าจิตหาเรื่องมันจะสะสมสิ่งไม่ดีไม่งามไว้อยู่ตลอดเวลาเลย พอเรามาเกาะลมหายใจมาสัญญากับลมหายใจสิ่งเหล่านี้มันจะ ไม่สะสมแน่นอนอนุสัยกิเลสมันจะออกมามันจะหลุดไปมันจะหลุดไป มันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นมหัศจรรย์เลยนะแค่เราไปเห็นลมหายใจเข้าออกอยู่ที่รูจมูกอยู่ที่ในร่างกาย ไปเห็นลมหายใจออกทุกรูขุมขนนั่นเอง ใหม่ๆก็ฝึกเฉพาะที่รูจมูกก่อนเพราะว่าเรายังจิตฟุ้งซ่านอยู่จิตยังไม่มีกำลัง จิตยังไม่มีอินทรีย์ห้าพละห้า ก็ให้ไปอยู่ที่จมูกก่อนไปเกาะตรงนั้นก่อน ในชั่วโมงหนึ่งก็เกาะสัก20 นาทีนะคะเกาะที่รูจมูก ไปอยู่ตรงนั้นก่อนยิ่งเอาจิตและสติไปเกาะตรงเล็กๆตรงนี้นะคะร่องเล็กๆตรงนี้ มันจะเป็นจุดเรดาร์เลยนะคะจุดศูนย์กลาง center ให้เราเลย ถ้าใครจิตสติเข้มแข็งถ้าเอาจิตมาวางไว้ตรงนี้นะสติอยู่ตรงนี้นะมันจะเห็นทั่วร่างกายเลยการทำงานของร่างกายเลยไม่ต้องไปเคลื่อนจิตเคลื่อนสติอะไรละจิตนั้นจะนิ่งอยู่ตรงนั้นแต่ว่ารู้หมดเลยทำงานแบบเรดาร์นะคะเครื่องตรวจสอบระเบิดนั่นเองของทางวิทยาศาสตร์ แค่เรามารับรู้การทำงานของลมหายใจมารู้ว่าลมหายใจออกแล้วมันเป็นยังไงลมหายใจเข้ามันเป็นยังไง ทุกข์เราก็ต้องยอมรับมันนั่นแหละนะคะเพราะร่างกายของเราหรือจิตใจของเราสะสมมานานแล้ว ทุกข์นี่ก็ไม่ใช่คนอื่นทำให้เรานะ จิตของเรานั่นเองไปสะสมเข้ามายึดไว้นะคะยึดไว้ สะสมไว้ในจิตใต้สำนึก มันจึงเป็นทุกข์มหาศาลทุกข์ใหญ่หลวงเลยทุกข์ดินพอกหางหมูเลย สะสมไว้ตั้งสี่อสงไขยแสนมหากัปที่ นะเจ้าชายสิทธัตถะสะสมไว้หรือพระพุทธเจ้าหรือพระสิทธัตถะ ท่านมาสลายตอนที่ท่านนั่งปฏิบัติลมหายใจและอานาปานสติและวิปัสสนา ใต้ต้นโพธิ์1 วันและ1 คืนนั่นเองท่านมาสลายตรงนี้นะคะที่สะสมมาตั้งสี่อสงไขยแสนมหากัป สลายแค่1 วันและ1 คืนเข้าสู่สัพพัญญูเป็นพระพุทธเจ้า จิตอริยะจิตอรหันต์จิตผู้ห่างไกลจากกิเลส จิตไม่ต้องมาผุดมาเกิดอีกเลยนั่นเองจิตอิสระนะคะจิตมีชีวิตชีวาอยู่ทั่วจักรวาล พวกเรายังระลึกถึงท่านแล้วมันมีความสุขเห็นไหมพอระลึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกทีไรมันก็มีความสุขมีความอิ่มเอิบมีความเบิกบาน เพราะว่าพลังจิตของพระองค์ท่านบริสุทธิ์นั่นเอง ผู้ที่คิดดีพูดดีทำดีระลึกถึงท่านแล้วท่านก็จะส่งพลังงานนะคะก็คือท่านไม่มีตัวไม่มีตนอยู่แล้วเหลือแต่พลังงานที่บริสุทธิ์พลังงานที่มีความถี่สูงมากความละเอียด ถี่สูงมากที่เครื่องมือวิทยาศาสตร์จับไม่ได้แต่จิตผู้ที่ฝึกหัดขัดเกลาดีแล้วไปจับได้ไปเห็นได้นั่นเองเป็นจิตนิพพานเรียกว่าจิตนิพพานจิตว่างจิตสุญญตา จิตอิสระจิตอรหันต์ นะคะชื่อมากมายหลายชื่อแต่ความหมายเดียวกันคือจิต นะอิสระจิตไม่มีฝุ่นธุลีไม่มีความขุ่นข้องหมองใจมีแต่ความตื่นรู้เบิกบานอันนี้นะพวกเราทำได้เลยลูกๆมีสิทธิ์ทั้งนั้นเลยอยู่ที่เราจะใช้หนึ่งกุศโลบาย กุศโลบายก็คือปรับจิตปรับใจให้นะเห็นคล้อยด้วยคำสอน ปรับทิฏฐิปรับมานะทิฏฐิให้เป็นสัมมาทิฏฐิให้เป็นปัญญาเห็นชอบว่าคำสอนพระพุทธองค์ต้องถูกต้องถูกตรงหลุดพ้นได้จริงแน่นอนสอนกฎแห่งกรรมแน่นอนเพราะว่าเราเจอแล้วกฎแห่งกรรมทำดีต้องได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วนั่นเอง มันเป็นกฎแห่งกรรมแล้วก็สอนให้อยู่กับลมแล้วมันอิสระจากทุกข์พระพุทธองค์ก็หลุดพ้นทุกข์มาแล้วด้วยอยู่กับลม พระอรหันต์ทั้งหลาย พระโกณฑัญญะก็อิสระจากทุกข์นั่นเองก็อยู่กับลม วัปปะภัททิยมหานามะอัสสชินะคะปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เป็นผู้ เป็นสหนะคะสหายเรียนมาตั้งแต่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ นะคะก็บรรลุธรรมด้วยลมหายใจนี่แหละมันมีพยาน มีหลักฐานแล้วก็พิสูจน์ได้แก้สมการได้แล้ว พอเราปรับสัมมาทิฏฐิตรงนี้แล้วก็ทำจิตทำใจให้เป็นปัญญาเห็นชอบว่าเวลาเราปฏิบัติจริงๆจังๆต้องบรรลุธรรมแน่นอนอิสระจากทุกข์แน่นอนนี่แหละ มันจึงจะทำให้เรามีความฮึกเหิมในการอดทนอดกลั้นต่อทุกเวทนานั่นเองอันนี้มันเป็นสัจธรรมความจริง มันเป็นปัญญาเห็นชอบแล้วก็ ใช้กำลังสมถะนะคะใช้กำลังอดทนอดกลั้นนั่นเองกำลังสมถะกำลังอานาปานสตินี่แหละ ใหม่ๆก็อยู่กับรูจมูกอยู่กับ นะ ลมหายใจนะคะที่ทางเข้าจมูกก่อน พอนานไปนานไปเนี่ยลมหายใจมันจะเป็นวิปัสสนาเพราะว่ามันจะไม่อยู่กับที่นั่นเอง ลมหายใจมันจะพาความรู้สึกพาจิตพาสติเข้าไปข้างในร่างกาย มันจึงไปเห็นโน่นเห็นนี่เห็นทุกข์เห็นสุขเห็นอทุกขมสุข เห็นโรคภัยไข้เจ็บของเรานะเห็นความไม่ดีเห็นความคิดจิตตสังขารของเรานะ เห็นความคิดหงุดหงิดงุนง่านเห็นกามราคะเห็นปฏิฆะ นะเห็นความแค้นเห็นความโกรธอะไรผุดขึ้นดับผุดดับผุดดับตลอดเวลานี่แหละ เป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิจะทำให้เข้าสู่การบรรลุธรรมได้ง่ายขึ้นนั่นเอง มันมีสองกรณีนั่นแหละสองเส้นทางเวลาจะเข้าสู่การบรรลุธรรมนะ ต้องปรับทิฏฐิก่อนนะคะเข้าใจในคำสอนก่อนว่า พระพุทธองค์สอนให้ สอนกฎแห่งกรรมคือใครทำกรรมดีเป็นกุศลกรรมนะคะมาเจริญอานาปานสติต้องวิมุตติหลุดพ้นเหมือนพระองค์นะ บรรลุแล้วนี่แหละอันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ นะแล้วก็ใช้กำลังเจโตนะคะใช้กำลังเจโตกำลังจิตกำลัง สติจิตตั้งมั่นกำลังสมถะ เป็นกำลังที่จะไปขุดไปคุยนะคะเอากิเลสออกจากจิตใต้สำนึก อาศัยทั้งสองอย่างเลยนะอาศัยอย่างเดียวก็ไม่ได้ บางคนนี่อาศัยเฉพาะ กุศโลบายนะคะเป็นสัมมาทิฏฐิ แต่ว่าไม่ได้ทำกำลังสมถะก็จะทำให้เกิด ตัวตนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะไม่มีกำลังที่จะปราบมารในตัวเอง แต่สตินะคะแก่กล้าเข้มแข็งนะคะคิดมากเป็นคนที่สะสมความรู้มากคิดมากอันนั้นก็ จะทำให้เกิดตัวใหญ่ขึ้นนะคะอหังการมมังการ ก็ไม่หลุดพ้นจากทุกข์ จะต้องสองอย่างรวมกันนะคะทั้งกำลังสมถะกำลังวิปัสสนาควบคู่กันไปคือลมหายใจนี่เอง เริ่มด้วยสัมมาทิฏฐิมันจึงเป็นปัญญาเห็นชอบที่จะทำให้เรา ข้ามเวทนาได้ต้องสัมมาทิฏฐิด้วย แล้วก็กำลังสมถะกำลังเจโตกำลังอินทรีย์ห้าพละห้าด้วยนี่แหละ ถ้าไม่อาศัยซึ่งกันและกันนะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย บางรูปบางนามนั่งอยู่ทั้งนั้นทำกรรมฐานทั้งวันหลับหูหลับตา ไม่รู้เรื่องใครจะพูดใครจะทำอะไรอยู่กับดุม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 อยู่ตรงนั้น ไม่ได้รู้ว่าอะไรคืออะไร เขาเรียกว่าปัญญาไม่แตกฉานปัญญาไม่เดินไม่เดินปัญญา ก็จะเวลาออกกรรมฐานมาเนี่ยก็จะมีแต่ความหงุดหงิดความโกรธเพราะว่ามันหาทางออกไม่ได้ ฉะนั้นต้องเป็นคนมีในสติปัญญาญาณรู้นอกรู้ในรู้ใจของเราด้วย นะรู้ที่กายที่จิตของเราด้วยแล้วก็รู้บุคคลภายนอกด้วยนะรู้ทันนั่นเอง ใครจะเข้ามาแบบไหนรู้ยังไงเราก็ต้องรู้ทันนะคะนะจะได้รู้ทันกิเลสนะคะป้องกันกิเลสจากภายนอกด้วย นะคะแล้วก็จัดการกิเลสภายในของเราด้วยนั่นแหละ เมื่อเราจัดการกิเลสแล้วเนี่ยเราก็ต้องป้องกันไว้ก็คืออยู่ในศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ถ้าเราไม่เจริญอยู่ตลอดเวลานะกิเลสมันเข้าครอบงำได้นะ บางคนในขณะปฏิบัติเข้าสู่จิตว่างจิตอิสระจิตนิพพานเลยอาเริดเบิกบานจิตใจดีมาก พอไปอยู่บ้านสักระยะหนึ่งโลกดึงดูดแล้ว ถูกกิเลสใหม่เข้าครอบงำถูกโลกดึงดูดไปเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยนะคะแทนที่จะอิสระจากทุกข์ก็ไม่ได้อิสระสร้างสังขารใหม่ขึ้นมานั่นเองต้องมาคลีนใหม่เข้าคอร์สใหม่ปฏิบัติใหม่ มันก็ชักกระเยาะกันนะคะทางโลกและทางธรรมชักกระเยาะกันชักกระเยาะกัน มันก็ทำให้เนิ่นช้าเสียเวลา แทนที่จะใช้หนี้เก่าหมดแล้วนะคะหนี้ใหม่ก็ไม่สร้างเราก็ ใช้หนี้เก่ายังไม่พอไปกู้เจ้าหนี้ใหม่อีกเข้าให้ ก้อนมาใหญ่เลยไปเอามาใหม่ก็คือหลงโลกนั่นเอง นะหนี้เก่าก็ชำระหนี้ใหม่ก็สร้างก็มันก็เนิ่นช้านะคะชักเขย่อ ฉะนั้นระมัดระวังตรงนี้นะลูกๆทั้งหลาย ให้มันตั้งมั่นแน่วแน่ให้จิตมันแข็งแรงก่อน จิตแข็งแรงจิตเข้าสู่ความไม่มีตัวไม่มีตนจิตห่างไกลจากกิเลสเมื่อไหร่นั่นแหละ พอจิตมันสะอาดบริสุทธิ์ไม่สามารถที่จะมีอะไรเข้ามาเกาะมากุมได้ฝุ่นธุลีมาเกาะก็ไหลออกกิเลสมาเกาะก็ลื่นไหลออกไปนี่แหละเหมือนผิวของใบบัวใบบอนนี่แหละ พระพุทธเจ้าทำให้สอนให้ทำจิตใจเหมือนอย่างนั้นนะ ทำให้จิตใจมีภูมิคุ้มกัน เรียบ นะคะ นะเรียบสะอาดบริสุทธิ์เหมือนใบบัวใบบอนเนี่ยค่ะเวลาน้ำหยดลงไปมันก็ไม่ซึมเข้าไปนั่นเอง คือให้มีภูมิคุ้มกันนั่นแหละ ศีลสมาธิปัญญาจะต้องเข้มแข็งเป็นภูมิคุ้มกัน ศีลห้าสมบูรณ์เลยนี่แหละเข้มแข็งแล้ว นะคะ สมาธิอยู่กับลมอยู่ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกนี่แหละเข้มแข็งแล้ว รู้ทั้งลมเข้ารู้ทั้งลมออกตลอดเวลาสัญญากับลมนี่แหละ ปัญญาก็รู้ว่าความไม่เที่ยงอะไรเข้ามากระทบจิตกระทบใจก็รู้เนื้อรู้ตัวมีสติสัมปชัญญะมันก็จะไม่แบกและไม่ยึดแล้วเพราะว่ามันไม่เที่ยงธรรมารมณ์ทั้งหลายเข้ามากระแทกทุ้งหัวใจ ไม่รับเอามาเป็นอารมณ์ไม่เกิดขึ้นไม่ปฏิฆะขัดเคืองไม่มีกามราคะ มันก็จะดับไปนั่นเองนี่แหละเขาเรียกว่าให้มีศีลสมาธิปัญญานั่นเองจึงจะรักษาจิตใจให้อยู่มั่นคงถาวร เปรียบจิตใจขณะนั้นมีภูมิคุ้มกันนะเต็มร้อยมีภูมิคุ้มกันแก่กล้าเนี่ยเหมือนผิวของใบบัวและใบบอนนะคะที่เอาน้ำหยดลงไปหรือฝนตกใส่ทั้งคืนมันก็ไม่เปียกนั่นแหละมันยังกลิ้งอยู่บนใบบัวใบบอนนะคะเดี๋ยวก็มันก็หลุดล่อนลงไปออกจากพื้นผิวของหน้าใบบัวใบบอน ทำจิตใจให้อย่างนี้นะกิเลสจะมาทางไหนก็แล้วแต่ จะมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็มันจะไม่เข้าในจิตในใจนั่นแหละเขาเรียกว่าจิตอรหันต์จิตผู้ห่างไกลจากกิเลส ใครจะด่าก็ไม่โกรธใครจะชมก็ไม่ฟู ใครจะเอาอะไรมาแลกเปลี่ยนนะคะเป็นทรัพย์สินเงินทองอะไรมาให้เราทำชั่วเราก็ไม่ทำนั่นเอง ไม่มีอะไรที่มาล่อหัวใจของเราให้ทำชั่วได้ เกลียดชั่วกลัวบาปทั้งที่ลับและที่แจ้งอันนี้ผู้ที่บรรลุธรรมนะสูงสุดเลยนะเป็นจิตอรหันต์จิตผู้ห่างไกลจากกิเลสอย่างแท้จริง ไม่ใช่ชั่วคราวนะ ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแปดก็คือ จะนะสุขมาก็ไม่หลงตัวเองจะทุกข์มาก็ไม่เศร้าสร้อยเสียใจจะมีสติรับรู้อยู่ตลอดเวลา จะได้ลาภก็ไม่หลงลาภจะ เสื่อมลาภก็ไม่เสียใจเศร้าสร้อยก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดานี่นะ นะจะได้ยศสรรเสริญเข้ามานะคะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งสูงก็ไม่เหลิงตัวไม่หลงตัวเองไม่ เอาทำชั่วไม่คอร์รัปชันไม่ คดในข้องอในกระดูกไม่เอาเปรียบอันนี้ก็ถือว่าเป็นคนดีแล้ว นะหรือจะเสื่อมยศถาบรรดาศักดิ์ถูกถอดยศปลดตำแหน่งก็ไม่เศร้าโศกเสียใจเห็นเป็นว่าอ๋อไตรลักษณ์ไตรลักษณ์ไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาผู้ที่มีความคิดจิตตสังขารอย่างนี้นะ ถึงแม้จะเป็นความคิดนะคะมันก็เป็นสัมมาทิฏฐินะมันจะไม่ทุกข์นั่นเองค่ะขอให้ทุกรูปทุกนามอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาแล้วเราจะอิสระจากทุกข์นะคะ สูดลมเบาๆเข้าไปให้เต็มเนื้อเต็มตัวเต็มปอดกลั้นไว้สักหน่อยสักพักมันก็จะออกมานั่นเองทำอย่างนี้แหละขอให้สูดลมไว้สูดลมไว้การปล่อยนี่มันไม่ปล่อยก็ได้เดี๋ยวมันออกมาหมดแหละมันไม่อยู่กับเราแน่นอนเพราะมันไม่เที่ยง อนิจจังทุกขังอนัตตาค่ะเป็นไตรลักษณ์เป็นไตรลักษณ์ไม่ยึดถือไม่ยึดมั่นทั้งรูปรสกลิ่นเสียงเข้ามากระทบไม่กระเทือนไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแปด จิตอิสระจิตเกษมจิตนิพพานนั่นเองค่ะ